เรียกได้ว่านะคะเป็น3เพลงเพราะๆต่อเนื่องเลยค่ะนี่คือหนึ่งงานจากอาร์มแชร์ด้วยกับเพลงที่ชื่อว่ารักแท้นะคะแล้วก็ก่อนหน้านั้นกับเพลงที่นานมาแล้วไม่ได้ฟังนะคะหนึ่งงานจากสแตมด้วยแล้วก็รวมถึงคนที่รอความหวังนะคะหนึ่งงานนี้จากบิ๊กเซด้วยนั่นเองล่ะค่ะ
คุณกำลังฟัง A Play สถานีสุดจี๊ดของคนจี๊ดสุดๆ ผลิตโดยบริษัท All Media Entertainment จำกัด
มีน้องคุณผู้ฟังนะคะแอบถามมาว่าแจ้ทำไมวันนี้ดูโทรมๆนะจ๊ะไม่ให้โทรมได้อย่างไรเลยจ้ะก็แบบว่าไม่แต่งหน้าอะไรเลยนะคะมาแบบเป็น original สุดๆเลยนะคะเกิดมาหน้าก็เป็นอย่างนี้เลยทีเดียวนะคะก็นั่นแหละรับความจริงให้ได้ละกันนะคะสาวกทุกคน นะจ๊ะด้วยความที่ว่าเมื่อวานค่ะเมื่อวานไปถ่ายรายการมาแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ไว้นะคะเรารู้สึกว่าใส่ไปตั้งแต่ตอน9โมงนะคะแล้วก็ถอดอีกทีคือ3ทุ่มอย่างเงี้ยนะคะด้วยระยะเวลาที่มัน run ไปตลอดหน้าที่แบบต้องแต่งด้วยฝุ่นเข้าตาด้วยสปอตไลท์ที่มันแบบโหส่องเข้าตามานะคะหลายชั่วโมงด้วยกันมันก็เลยแบบตามันอ่อนล้านะคะพอเราถอดคอนแทคออกปุ๊บเนี่ยน้ำตาไหลพราก ตาแดงแฉ พูดไปตอนนี้น้ำตาจะไหล
Oh my
นะคะก็เลยมาในสภาพประมาณนี้แล้วกันนะคะดังนั้นก็ขออภัยนะคะที่เกิดมาหนังหน้าแบบนี้
God!
<laughs> ซะงั้นเลยทีเดียวนะจ๊ะแต่ว่าความมันความบ้ายังเหมือนเดิมเนาะ43 นาทีหลัง 6 โมงเย็นแล้วนะคะเรายังมีเวลาอยู่ด้วยกันอีกประมาณ2ชั่วโมงกับอีก10กว่านาทีด้วยอยากฟังเพลงไหน 025384799 ค่ะ
หรือเพราะโชคชะตา